ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งเนาะ ห้วยทรายครับพี่น้อง ยกหลายคนเด้มาหลายคน แล้วก็สิไปพาไปเบิ่งคือเจ้านำ มากับแม่เอฟกูตุ่ม มาหลายคนอยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็ยกนำแน่แล้ว เดี๋ยวสิยก สิยกนำเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาเจ้ายกนำเนาะพี่น้อง โอเค ไปเบิ่งกันเลยครับ ไปลุ้นนำกันครับผม มาเบิ่งเทิงๆบาดได้บาดบ่เตี้ย่
มันก็แล้วแต่บาท แม น เฮาก็สิได้คู่บาทมันกับของในน้ำเนาะ
อันจักเส้นเหรอครับนี่
สอง
สองเส้นกับจักศอก
เจ็ด
เจ็ด
อันอันอันนั่นจังสองห้า
อ๋อใส่ใส่ยกเบิ่งกันหน่อยกันนะ อุ้ยอุ้ยปลาใหญ่ก็มีตัวนี้เนาะ
จ้าจ้าจ้า <laughs> แต่สิสองโลกว่านี่ละ
อืมปลาอีแป้งมันว่าปลาใหญ่ก็ได้
<laughs> มีคู่ป่า
นี่คือปลา
จ้า มีคู่ป่า กะบาทได้แน่บาทบ่ <laughs> มามา
อืม อุ้ยน้ำคือแห้งแท้ เพิ่นสิมาลงนี่ซั่นบ่
จ้าจ้ามามามาลงปูกันอีก มาเลยแม่สิย้ำให้
ยก
นี่ก็ยับเลย
จักเบิ่งเพิ่นเพิ่นจักสิจั่งใดกันเดี๋ยวเพิ่นคุยกันอยู่นั่น เที่ยวก่อนครูตุ่มแล้วก็ลงพุ่นบ่แม่นบ่พุ่นมันของอีหยังของเพิ่นบุ นี่นี่แม่นลงข้างหน้าเจ้านี่แหม
นี่บ่
แม่น
นี่ก็น่าจะลงได้
มันของอีหยังของเพิ่นบุซั่นดอก
โอ้ แต่ลงเอาไม้กวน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 มึง
อืม นี่ๆๆมันละมาแล้วมัน โอ้เราแบกมาเลยบ่
มามามา
ฮะ
ลังเทือลังเทือเขตจังหวะมันงด
น้ำลง น้ำลงตัวนี้เนาะ
จ้าจ้าเพิ่นฟัง
มื้อเช้านี่เพิ่นปล่อยบ่รึจั่งใด
จักกะสิแม่นหรือใด ปลามันแล่นได้พุ่น
อืม น้ำขอบไปนั่นบ่
จ้ามันเตี้ยฟัง
ไสล่ะเพิ่นมาฮอดไสล่ะให้ไปรับบ่นี่ เลาฮอดไสแล้ว <laughs> เอาแล้วบ่ได้ถอดมาบ่
โอ้ย
ห่วย มันสิบ่หักบ่
แฟนดีสิปลดแน่
เอาอะไรอยู่เทิงๆพุ่นเขาเจ้าได้กันบ่
ได้คือกันล่ะจ้า
แต่ว่าก็มีคนยกอยู่เนาะก็ได้อยู่
แม่นจ้า
อ๋อบ่ได้ไปเบิ่งเทิงๆเลย
ตาย มูนเบิด
แม่มันบ่หักบ่
มูนเบิด
โอ้ยต้องไปหับเราด้วยบัดนี้โอเคเดี๋ยวพี่น้องไปหับเรากัน
มูนเบิด มูน
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวผมไปหับ
บอยมา
สายเขาก็ไปตัดใบมาไว้
โอ้
คันเวลาว่างบ่คนบ่นั่นก็เขาก็ไปถ้าเรามือวันดับก็ได้ ก็เฮ็ดเองน่ะเนี่ย
โอ้ยไม่สบายหีอันมันมีความบอกเนาะ
อืม อุ้ยนั่นเด็กตัวนึงอยู่ขอบนั่นแม่ ห่วยๆปลาคือบอนดีแท้
มาแล้วปลากระพองมาแล้ว ปลากันเลี้ยง
ตาดี
ปลากันเดียงบ่ว่ามันปลาตองบ่ พูดแล้วเพิ่นแล้วเพิ่นสิแล้วเที่ยงเพิ่นแล้วเพิ่นจังสิได้ออกมา
หุ่นแม่อยู่น้ำขอบแม่เนาะ
พุ่น
บอนดีเนาะ
จ้า
มันบ่อนมา
มันแลน้ำขอบได้หั่น
มันสิที่ทำไหนอีกบ่น
ก็นี่ละ
กัน
<laughs> สะดุ้งศูนย์มา
เอาสะดุ้งไว้นี่บ่ได้บ่มาบัดหน้าเขาจังมาโลด
เสีย
สิเหลือให้อีแม่อยู่ ไม่สิเหลือให้อีแม่อยู่นี่
เมื่อบางแรงๆเขาเอาไว้ทิ่มไว้เฮียนไอ้เฮียน ปลดเอาเบิด
เอาไว้เอาสะดุ้งไว้พร้อม มาแต่ตะกำเฮาก็ไว้เด้ล่ะคันกับขาเฮาไว้แต่ว่าสะดุ้งบ่ได้เอาไว้
เขาก็เอาสะดุ้งค่าใหม่มันไว้เขาเขาปลดเอาเลย
ขอบคุณพระเจ้า
<laughs> จังบ่ได้ซื้อติ
ขอบคุณพระเจ้า
มันบ่เห็นมันเขาเก็บ
สิได้เปลี่ยนคันกับเฮ็ดคันยาวไว้เนาะค่อยไปเหยียบฟัง ถ้าเหยียบฟังต้องใส่แปดศอก
อืม
มันจังคือทาง เห็นไหมทำบ่ บ่มีเต้นออกเลย
อืม
ไม่ได้ปลากระพองตัวนึงแล้ว กับของตัวนึงแล้ว
ตวงดีอะ มาและเด้อมาและเด้
เฮ้ย
เอ้อ
ออยู่ข้างนอก
สองสาม
<laughs> อยู่ข้างนอก
โอ้ย ปลาอีหยังล่ะนั่นแม่
นี่แล้วมันก็สิเป็นแบบนี้แล้วคุตุ่มคุตือน่ะ
ปลายังละหางดำๆไป
มันแม่นแม่นละว่าละบ่ปลาน้ำดำเนาะ
เนี่ยคนได้ว่าล่ะ
อ้าวอ้าว
ปลาหลดเอาขึ้นทั้งๆหันขึ้นเด้ง
แม่ เอาใส่ละแนวตักใส่ละแนวตักเจ้าล่ะแม่
โอ้ยกูสิเอาไปลด
อันขาพร้อมเด้อคันบ่ขาบ่บ่มันสิแทงออก
นี่บ่ นี่บ่
ยิกหัวมันพร้อม
ว่าอย่าบอกหลายกูสูนให้อีตุ่มมาได้คันเว้าเรื่อง
<laughs> ตั้งแต่แนวตักกับบ่มี ปลารดปลารด เอาจังไดแม่ว่ามาแม่เจ้า โอ้ยคือเอายากแท้น้อ โอ้ย มุดเป็นมุด
อยากเว้าบ่ม่วนกูก็คืออยู่นำกล้องแท้เนาะฮะเนี่ย
<laughs> อย่าเบานั่นเดี๋ยวมันลงแล้วนั่นเออ มาเสียถือไป
หัวมันเด้อคันบ่ยิกหัวมันถ้ามูออกให้มันหมดหมดหมดออกได้
เอา
เบหัวมันเนี่ย
ขาหัวมัน
โอ้ยพุ่นเจ้าของเทิงๆพุ่น โอ้ย
เอาของอีกแล้วพี่น้องไป เดี๋ยวจัดการให้ เขาพร้อมกันเลยเว้ย มาเป็นเฮี้ยนเดียวกันพอดี
อืม โอ้ยมันก็เป็น จังซั่นเด้ มันน้ำไหล
มันคือไรแห้งเถอะสันเดผมว่า
นั่นแหละ
เออกว้างขึ้นนะเด้อบาดนี่ นะตัวเมย
มาทางพีเด้อตี
กว้างขึ้นนะเด้อ
อันนี้คันแก้ออกไปก็สิเฮ็ดได้อยู่เนี่ยเนาะ
บ่ละ
มากันเลยครับมาต้องเก็บให้
ทิ่มขึ้นมาโลด
เฮ้ยทิมยังบ่ทิม เจ๊เป็นมาเที่ยงเที่ยงคนละ ขายยางขายยางเฮ็ดคั่วปูคั่วปลาแล้วประมาณปานได้ห้าโล
วนเห็นบ่ห้าโลห้าหกโลยังว่าผมว่า
ว่า เมื่อยเลยก็ว่าขอเมื่อก่อนเพิ่น ว่าเฮาแบกปลาขึ้นมาเกือบบ่ฮอดรถหั่น
โอ้ โอ้แสดงว่ามื้อนี้เพิ่นสิมาอีกอยู่บ่
มาอยู่จ้ามาผากใบ
โอ้
ปึ๊บ
เป็นแต่ป่าเขาคักเนาะเพิ่นยกไหม
อืม มันเฮาสร้างให้มันปิวเฮาสร้างมันเอาสะดุ้งมาปิวได้เลยเนี่ย
คือพ่ออยู่ก้นฝาเนี่ยจีกันหลาย สะดุ้งตั้งกัน หันมาแห้งๆน่ะก้นทอเด้อ มันมีทางไป
โทษเด้ ย่านจริง
เอาบ่ใส่ถุงขาติ
โอ้ยคำว่าย่านเขามันเป็นย่านจังซั่นย่านอยู่ในน้ำเขาก็เต้นเทิงๆพุ่น
บ่บ่บ่เห็นบ่เห็นน้ำไหลน้ำไหล
มันเข้าหีตุ่มแล้วปีเนี่ย
เว้าไป
เว้ย ไปเอากันออกอยู่ห้องน้ำพุ่นมันน่ะมาเว้าไป
นี่เก่งขาดบ่
ไปทางคุณคือเงียบกว่าแต่ทางคุณ <laughs>
บ่ได้ก็เซาปะปะจังว่ากันไหม
ช่วงมันงอด ใจ หากินมาสิใจห่อนเห็นเนาะปัญญาเอ้ย
บ่แม่นสิไปเฮ็ดงานพุ่นเด้ หัวหน้าเพิ่นพุ่นเด้เพิ่นเป็นหัวหน้าเฮาเด้ผู้บ้านนำกันน่ะ
เออ
เฮาเป็นลูกน้องเพิ่นก็ซั่นเพิ่นบ่สิอันนี้
เฮ้ยกระสร้างได้หัวหน้าพามาอะไรให้โตดี
ก็นั่นล่ะจังว่าเฮา เห็นเพิ่นพามาเฮาจังได้มานำ
ฮึฮึ
ตัวเลีย
ฮึฮึ
สะดุ้งพอดีอีหลีเด้เป็นตาถือก็ถือเนาะ เป็นตาถือปลาบ่ออก
นั่นน่ะเดี๋ยว อยู่ห้องพระเยซูกะ ปลาใหญ่น่ะ ขาดออก
โอ
เต้น้
ย
แข้งขาดเลย
ปลาอีหยัง
โอ้ยแม่นสิแม่นปลาอีไทยเหรอปลาอย่างละตัวจังซี่
มันประสูติพุ่นบ่คนนั้นนั่น
บ่มันจะเป็นปลาจีนปลา
เออเออ
ปลาจีนปลานวลจันทร์
อัน
โอ
ยาวๆ
้
เย่แม่มกับอัน ผัวน่ะไอ้หยังกะ
เด้อ แม่นเด้
แม่ม
ไอ้ซานไอ้ซาน
เออไอ้ซาน ว้า เพิ่นมาหาหน่อไม้เพิ่นห้องตายนำ
เพิ่นเห็นพอดีติ
<laughs> เพิ่นมาเห็นพอดีเพิ่นมาหาหน่อไม้
โอ้
อยู่ไสเพิ่นมาหานี่บ่
เฮาอยู่ห้อง พออินหิวโพ้น
อืม
ปลาใหญ่ออกกับหัวใจเต้นตึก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 
<laughs>
เข้าใจเนาะ
เสียดาย
มันตื่น ตื่นป่า
อืม
ปลาตื้นคนตื้นสะดุ้งพร้อมเพราะถ้ามันบ่ออกไปแบบนั้น
คนก็ตื่น เข้าใจว่ามันสิวาย
เฮ้ยยกยากมันไหล เอาบ่สู้
จังซี่ละพุ่น
โอ้ยพุ่นแหม่อยู่น้ำขอบแหม่ จุบจับจุบจับอยู่
มาสิพาไปเที่ยวเมืองหมอเมืองไห
<laughs>
มานอนอูตัวเลี้ยตัวเลี้ยพี่มา
เอาก็ปลูกไปซะเลย
ห่วย อุ้ยว่าเป็นป่า
จะไปตองจะไปย่างไปก็เลี้ยงไป
ตื่นน้ำนี่ว่าเป็นป่า
ลูกหลานเฮาก็กินบ่เป็นจังจ้า ให้เห็นอยากเทศ
อย่าบอกว่าซื้อเบิดเด้อนั่นน่ะทั้งคันทั้งขา
โอ้ยเขาละบ่ซื้อ อันนี้ซื้อเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ร้อยนึง
<laughs>
ขาน่ะ
อืม
พอที่พวกน่ะตุ่มไปน่ะ
มื้อนั้นมื้อนั้นมันซื้อเบิดค่าซื้อลูกเฮาน่ะแต่ว่าตั้งแต่เป็นผืนเป็นผืนนี่ ไว้สองหมื่นแล้ว
<laughs>
สองหมื่นค่าสะดุ้งบ่ได้เกี่ยวกับค่าขาค่าโครงดิ
ลางเทื่อไปเฮ็ดอยู่นาพ่อใหญ่กาดมาเห็นเพิ่นก็ซอยเรา
อืม
อืม เพิ่นมาเห็น
กูจะมันดีนะสูบ่ในเราได้กลมๆสร้างเฮ็ดเป็นเนาะเอาไม่หยัง
จังไผเฮานี่ล่ะ
นี่เอาต้นมันตันบ่ฮะ
เอาเบิ่งว่าไม้มันแก่ ไม้สองปี
พูน
ต้องเบิ่งฮอดไม้พู้นเดะแหม
คันเฮาเอาไม้ไม้อันมอดมันกิน
นั่นแหละ
บ่ทันได้เฮ็ดอยู่ปีนั้นแม่ยายตือกับตู้เฮ็ด เหลาบ่ทันแล้วอยู่มันลงเลย
อย่าทายอย่าทายเศร้าทาย
<laughs> เอาแบบนี้ล่ะเขาเจ้ามัก เอาล่ะไปเฮ็ดแล้วแล้วต้องเอาไปแช่น้ำแช่หยังบ่
อืมก็แล้วแต่
รึเฮ็ดแล้วใช้ได้เลยบ่รึจั่งใด
ถ้าลางคนเขาเจ้าอันมีสำรองเขาเจ้าก็ไปแช่น้ำ
อ๋อ
ถ้าผู้บ่มีสำรองก็ลนไฟแล้วแล้วแล้วก็มาเอาชอกขีด เอาชอกขีดน้ำขอน้ำหยังชอกขีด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 
อืม
แล้วก็ลนไฟ
อืม
ทั้งลนไฟทั้งชอกขีดจะให้ดีก็แช่น้ำ
แล้วยังว่าผมไปแช่น้ำเป็นเดือนเดือนพู้นเดะ ผมแช่
แม่น
กันมอดว่าซั้นว่าเขาเจ้าเว้ามา
คันไม้แก่ก็บ่เป็นหยัง
ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นพาเว้ามาดอกวะ ก็เฮ็ดตามเพิ่นว่า
สัวสัวรถ เนี่ย
<laughs>
ถ้ามีตุ่มก็มันอยากอยู่เขาอยากเมีย
อันนั้นเลาอยู่ได้แหล้วเนาะ เลาบ่ได้หยัง
บ่อีตุ่มมันแยกกับอัน หมอนี่ก็ได้ เอาเมียได้บัดเมียมันสิเมียได้มึงมาเมียนะหมอดอน
เพิ่นสิเมียก็ให้เพิ่นเมียอยู่นี่ล่ะอยู่เป็นหมู่กัน
เออ
จ้าคันเมียนำหน้าก็ได้
เออ
ขณะนี้เวลาสองโมงห้าสิบ
มันเมียหรือบ่
เอาเพิ่งตั้งสองโมงหนึ่งบ่
สองโมงห้าสิบครับ สี่สามแล้วล่ะ
เอา
บักซอกเมียหรือบ่ ห่วยมึงก็รู้จัก
แต่ว่าหม้องเลายกเลาได้อยู่เดะ
บ่จ้า
บ่บ่
ให้อีกคนหนึ่งมาแทนพู้นล่ะเนาะจั่งสิมา <laughs>
ปกติ
อย่าตื้อสิออกมาอยู่นี่แม่ตัวม อย่าตื้อสิออกมาอยู่
ค่ะ บาย
เพิ่นไปจกยางอยู่
โหลดโหลด
เดี๋ยวก็รถเหี่ยมนึง
โอ้ นั่นเด้ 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 อยู่ อยู่แขนอยู่มือเจ้านี่ตัวหนึ่ง อุ้ย สองตัวเลยปลา
โอ้ย นี่ละปลานั่น
ปลาหยังก็ ปลามันนี่แดง <laughs> เอิ้นชื่อบ่ถูกดิ
เพิ่นว่าปลากลมแก้ง
ปลามันนี้หีแดง
ปลากลม ปลา ปลากลมเกี้ยง กลมแก้ง โอ้ย
เพิ่นว่าปลาหยังก็ว่าน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ว่าอันตัวกูหูจักแม่ปลากูสิมานั่นมานี่หยัง
<laughs> ปลากลมแก้ง
ปลาข้อก็ยังหูจักดี กว่าหมู
คือบ่ลอยมาทางผีเนี่ยล่ะเฮ้อ
จ้ะ
เอ้ย <laughs> บ่มีเล็ดลอดเลย
ปลามันขึ้นมาแต่ทางพุ่นนะ
อ๋อ มาจากทางลุม
บ่มันปลามาแต่ที่เด้
แสดงว่าผ่านสะดุ้งแม่ไปเลย
ช่วงช่วง ช่วงปลาวางไข่มันสิทวนน้ำขึ้นมาวางไข่
อืม แม่นแม่น
พุ่นน่ะ
แสดงว่าแม่ยกบ่ทันแม่
ก็มาถึงแล้วตัว
<laughs>
ก็มาถึง เหี่ยออกดากแล้ว ก็จะมีเห็ดพอหนังไว้ด้วยนี่
จังว่านี่ถามนะพ่ออยู่ให้เพิ่นโทรคุยกับเมียเพิ่น
ว่า
ว่าเฮ็ดเกิดบ่ ชวนกันไป เอาหญ้าเอาเฟียงใส่คอกไว้ให้มันแล้วก็ไป นอนคืนตื่นเช้าก็ไปหาแล้วก็ ค่ำก็มา
ไปใส่เนี่ย
แก่งนาง
อ๋อมันออกวีนี่
บ่ให้เพิ่นถามโทรถามเมียเพิ่นอยู่
โอ้เมียบอกพ่ออยู่บ้านนั่น
เออบ้านอีหยังอยู่ใกล้ๆนั่นไปนะ
เออเออเออมีคนบอกเขาเบิ่งอยู่ อันบันนี้อัน คือเสียงปลาใช่ไหม
อยู่แน่นั่นเพิ่นนั่นเด้ ปลาอยู่แน่นั่น
ปลาในกระชัง
<laughs>
อันมันโทษทานว่าเห็นยังออก
บ่บ่ทันออก
เขาไปเขาไปปีนะเขาไปเก็บไว้พอ เดินเอ้ย
เออเฮาได้ข่าวอยู่
เขาบ่เคยเขาคือเขาฝันเนี่ย
หลายหลาย
อืม
พุด
เดี๋ยวนี้เขายังบอกว่าผู้ใดฟังอยู่คือจังเขาก็คือจังว่าโอ้คือจังอันใหม่ๆอยู่นี่แหละ
ได้แต่ละสี่โลห้าโลพุ่นติ
โอ้ยจะเจ็ดกิโลสิตายบ่
เหรออืม
มันเป็นตาหลายแท้
แม่อีเปิ้นว่าหุ้ย เจ้าซื้อเอาบ่ยายเอ็ม เอา ซื้อตายไหนแต่นี่กูเคยพายมาบ่หวาดบ่ไหว
ได้ยินแต่แม่ยายเตอะเว้า
ไปหาอีกทำไมแม่อยู่แถวใดล่ะแม่
อัน
หอนย่ามไป
ฝนตกสิล่ะไป
ก็ยามนี้ละ
อุ้ย
ดึง มีแต่ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆผลใหญ่อ่อนๆ
เออ
มันนี่บ่เคลียร์นี่ไหม ข้าวดอกใดก็เก็บเอาข้าวดอกใดมันคือพ่อน้ำก้นเนาะโลด นี่นี่เป็นผู้อยู่พี่นี่นี่แม่ดินน่ะ
เออ
เขาเลยว่าโอ้ยกูคือจังบ่เคลียร์ไปจักหน่อยเนี่ย
โอ้ก็จะมันห่าวเนาะ
ขนาดเห็นสำนันยังได้สำนันเนาะคันเคลียร์จักหน่อยเนาะโอ้
อัน ปีน เฮามาอยู่บ้านเนาะปีมักไม้ตายนะ ปีมักไม้จมน้ำ
โอ้ยก็สิว่ามัน ปีนั่นบ่เนาะ
อันเชื่อบ่ ตึกสะดุ้งบ่เป็น มาตึกอยู่ห้องอันตะโศกนี่ล่ะ อันปลาเถือกก็เอาบ่เป็นเอี้ยได้ซอยเอา
เอาบ่เคยเห็น
ทั้งเอาให้ทั้งด่า
อืม
เทิงแรกเริ่มไม่เป็นใบแรกเริ่ม
อันทั้งทั้งเอาให้ทั้งด่าบัดนี้ผู้น้อง
ได้แล้วมันจะคลองเครื่องจะคลองแล้วมันได้ยัง
บ่แม่นผู้น้องก็ได้หลายกว่าน่ะแม่ บัดถือบัดสี่บัดห้าเอาบ่เจ๊เจ๊เอาบ่ มันยายตึด่า เช้าทำไมเอาบ่เป็นน่ะเนี่ย มาซิดเบ็ดเฮ้ยเขาสิว่าให้ฟัง ไปเพิ่นน่ะล่ะพาไปซิดน่ะ ความที่ซิดบ่เป็นเฮาซิดแห้งไหมขึ้นทั้งปลายไฟ
ก็บ่ได้ไปคล้อง
ไปของก็ไปไปใหญ่เดี๋ยวทางก็ไปเอาป่าให้ ว่าว่าวีรกรรมเฮาก็ไม่ใช่ตื่นนี่ สามมือก็บ่แล้ว
เขาก็เคย
ผู้น้องผัด
ที่
ผู้น้องผัดเอาบ่เป็น
ที่ไปที่แรกที่ไปปลาตกสิไหนบุหาบ่เห็น มันนี่ปีกายเขาก็บ่ได้ไปเด้ปีกายปีก่อนบ่ได้เฮ็ดเลย
อืม
มันเป็นจังไดมันเป็นบ่มีปลาบ่จังได
พี่กายขาปวดขาแห้งหลายบ่ลงเลย
เออเขาได้ยินว่าจะปวดขาเออมายืนจังซี่บ่ปวดบ่บัดนี้บัดเซาบ่
ลูกแล้ว ปวด ดัน เมื่อวานเพิ่นก็จม ก็คือคำเว้าล่ะ ซื้อกินเด็ก เฮาก็ว่าความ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 มักเนาะ มันมักมันห้ามใจ
ช่วยประกันส่วนตัว
มันห้ามใจเจ้าของบ่อยู่ไหม โทรมาน่ะ ก็เลยเอาให้เพิ่นเบิ่งน่ะตุ่ม น่ะตุ่มไม่ใช่ตื้อบ่ เอาเบิ่งว่าซั่นดอก <laughs> เพิ่นธุรกิจพันห้าร้อยล้าน
อันนั้นเขาเจ้าใส่อย่างคุณครับ
เบิ่งให้มันอยู่ฟังมัน
อะไรครับใส่
หา
ที่มันเป็นสีน้ำเงินคืออะไร โอ้ยปากกาน้อย
เอาแม่แม่ปากกา
ไม่จะสิหรือมาห้องน้ำ
<laughs> ไม่ได้อยู่ด้วยแม่แม่คืออยู่เพราะเป็นตัวนี้บอนบอนบอนนั่น
ถอยหนีจักหน่อยอนุบาล
โยนขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมใส่อันนี้ให้
เอาเธอก็บอกเอาลงน้ำให้ฉันเนาะ
เอาเอาลงอยู่บ่มันมีตัวเดียวนึง
ตายแล้ว
ปลาขาวมันก็ตายซะเนาะ
<laughs> เอาใส่เข้าไปเดี๋ยวสิหาแนวซักให้
บ่ใส่สาย
เดี๋ยวสิหาแนวซักให้
นั่นบ่
โอ้ยกูเหลือเงินพนักงานเนี่ยแบบเนี้ย
<laughs> พนักงานคาตาไทยพี่โน
บ่ได้ใส่สายตายบ่เฮ้ย
บ่ เขาบ่คือพ่อเขาเห็นตัวเองแล้วเขา
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเบิ่งให้
นี่ตัวลงเลิกลงหยังกะมันกะค่าอยู่กับเฮานี่แหม
บ่ทันได้เบี้ยบ่
เขาเจ้าเกิด
ซุ่มซุ่มเกิดอันตุลาไปบ่บ่ได้เบี้ย
กันยา หลังวันที่สองกันยา
โอ้
ถ้าเกิดวันที่หนึ่งกันยาให้ สองกันยาบ่ให้ จึงว่าไปถามเอาอ่อยคือเฮ็ดจังซั่นจักแล้วแม่เขามามาจังซั่นก็เฮ็ดน้ำตามกฎเขาอัน
มันจะอะไรตายแค่ไหน
เอามายังอ่ะ
อีหยัง
ผมก็ว่ามันปลาใหญ่
เสียงอีหยัง
อันนั้นที่ดินทรายมันโถม
ที่จังเสียงป่า คันป่าก็สิเห็นตัวเนาะ
<laughs> คือจังปลาใหญ่กว่าเดี๋ยวมัน
ตัวมาอยู่พี่อยู่ว่าตัวมืออยู่หัน โอ้โอ้เออเออ
โอ้เพิ่นสิไปทางพุ่น เอาโอเคเก็บอุปกรณ์
สายตาหน้าโยหันนะฮะใดบัดทีเนี้ยคือห้องใส่ดอก
<laughs> กลับแล้วพี่น้องบ่ค่อยได้เอานั่นเด้เรามาแล้วแม่น่ะแม่
ไป
คือว่าเราบ่มาซั่น
อ๋อผู้ใดว่า
เอาคือว่าเราสิอยู่
บ่แม่นอยู่นี่เพิ่นสิลงนี่
อ๋อ บ่ค่อยได้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสิมาอีกอยู่ดอกตอนบ่ายๆปลาลงล่ะ
สิได้มันก็อยู่ดอกโอ้ ย อีตุ่มหียุ่ม
<laughs> ตอนเช้า
เฮ้ย
ตอนเช้าแล่นอยู่เด้อเพิ่นว่าเนาะ
มันบ่มันด่า ด่าเขาบ่เขาบ่ได้เสียหาย
<laughs>
จังว่าหรอกกูด่ามึงกูหลง
โอเคพี่น้อง
ด่ามันมันด่าเขาเสียหายได้ด่าเขาได้ดีได้ดีตุ่มหียุ่ม
เดี๋ยวคลิปนี้ก็พอสนิทก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย นี่ครับมือยก
โอ้ยอย่าเว้าอย่า
<laughs> นี่ครับมือยก <laughs> ผู้ใดแถวนี้บ่สู้คนนี้ครับเนี่ยคนนี้ยกแม่นแม่น
บ่ได้ปลามันหีมายุ่มน้ำก็บ่ไป
หาโลเป็นอย่างต่ำโอเค